ไปกินกับเพื่อนทำไมเพื่อนว่าแม่วะตำไปกินแล้วมันโอ้คะแนนมันเบิดแล้วนะคะ
แซ่บแก
อืม
ตำข้าวโพดอ่ะ ชอบตำข้าวโพดมาก
ตำข้าวโพด
ตำโพดตำโพด
เราตำแซ่บเลย
เรากินอะไรบ้าง เรา
ปลาแดกหอมนะ
เนี่ย มีส้มตำ
เมนูมือ
ผัดไทย มีข้าว
ดูการกิน คู่สีต่างไซ
ฝาแฝด
อ๋อไล่ฝูงบินต่ำเลย
อืม
ดูในการกินเรา
เป็นร้านส้มตำที่แบบ เหมือนคาเฟ่กินส้มตำในคาเฟ่
40
อืม
ก็ต้องดูมุมนี้เห็นเหนียงเลย ไหนทำเหนียงดิ กินอะไร
ไม่ได้ทำยากอย่างมีหรอก ตำหอย
ผัดไข่เค็ม
อะ ตำหอยตำข้าวโพดผัดไทยข้าวผัด
ผัดไข่เค็ม
อืม
นี่ป่ะก็ต้องใช้มุมนี้ป่ะ
มุมเหนียงใหญ่อะบอก ดีๆเขา
มุมเหนียง
ก็ถ่ายมุมสูงหรอก
อืม
มุมเห็นเหนียงคน
เห็นเนียน
กินส้มตำตอนบ่ายกัน
ที่ไหนมีชื่อร้านไหม
มี ร้านส้มตำ
ร้าน
ร้านส้มตำแม่น้อย
คุณยาย
อยู่บ้านทะเล
ร้านส้มตำแม่น้อยนะคะอยู่บ้านท่าแร่ตรงข้ามกับสุสาน
สุสาน
สุสานบ้านท่าแร่นะคะ
สุสาน
ใครมาเที่ยวท่าแร่ ไม่มีที่กินมาที่นี่ได้เลยอาหารก็อร่อยแล้วก็ส้มตำก็อร่อยมาก อร่อยจริง
อืม
ราคาถูก
ผู้บินยาผู้บิน
ดูบรรยากาศในร้าน ดูบรรยากาศร้านส้มตำกัน
รีวิวมานะ วินเทจ ข้างนอก ตำโชว์เลยหน้าร้าน เมาละเมาละ
นี่ดูข้าวโพด
เออ
ข้าวโพด
ข้าวโพดสดๆปลูกเองวะ
ปลูกเรียงมาเต็ม
ตลาด
ไม่ปลูกเองก็ เป็นของท้องถิ่นเลยจ้าบ้านทะแล่
อืม
บ้านทะแล่น่ะ อาชีพปลูกข้าวโพดเยอะมากเลยนะ
อ๋อ เบิ้ลก็เลยไม่ห่วงวัตถุดิบเนาะ
กินบ่อยอยู่นะ
จัดเต็ม
อืม ได้ยินเสียงโคกวะ
ยังไม่ได้หยุดเลยจ้ายืนตั้งแต่เช้าจ้ะ
ยืนหนึ่ง
สับมะละกอนี่ถุงมือยังไม่ถอดนะจ๊ะ
ยืนหนึ่งแปลว่ายืนคนเดียว
อืมตอนนี้ยืนอยู่
อือหือ
อืมเจ้าของร้านมาแล้ว อืม
สวัสดีเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านมาแล้ว
ยุ่งมาก
ซื้อของซื้อของ
ไม่มีเวลาแม้กระทั่งนอน
อืม
ไปเที่ยวได้กลางคืนไปเที่ยว
ตอนเย็นรับอีเวนต์ รับงานเอ็น หัวเราะนะ
เอามากินด้วยกัน ดูเรากินก็แบบฟินละ
อืม นี่ต้องดูซิมกิน ว้าว มีแต่เซียน
ปิดร้านกี่โมง
อืม
2 ทุ่ม อืม
เปิดกี่โมง
อืม
อืม เปิด9 โมง
อืม
ปิดทุ่มหนึ่ง
จะไปได้เที่ยวมาฝากท้องอยู่บ้านทะเลป่ะมันนะ
เออมาเลยจ้ามีหมดจ้ากับข้าวหนูอยากได้แบบไหนสั่งได้เลยข้าวผัดแหนมก็มีลืมบอก
อืม มันไม่มีในป้าย
มีอาหารตามสั่ง
อืม
มีหลายอย่างเลย
ถ้ามีในป้ายอะถามเลย
อืม
ตามได้เลยเนาะ
อืมข้าวผัดแหนมอร่อย
เพราะว่าหน้าร้านก็มีแหนมอยู่ไหมร้านส้มตำ
นี่
อาหารโปรดหนูเมย์นะคะข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม ผัดไข่เค็ม
แต่ข้าวผัดดีมากแกแบบ
อืม
ข้าวร่วนดี
แล้วเนี่ย
มันไม่เป็นเกาะเป็นน้ำ
แล้วก็ อะไรกะเพราไข่เยี่ยวม้าก็มี
ลีเดีย
ไม่เกี่ยวกับลีเดีย
มาค่ะ อืมเดี๋ยวเราจะไปกินต่อนะคะ
เรากินไปเลยเดี๋ยวฟังเพลงไปเพลินๆไม่ต้องคุย
อืม
ว้าเค็ม
เลย หมดแล้วข้าวผัด
มันจะเบิ้ลต่ออยู่นี่
เค็มแล้วกินไข่ขาวแมันบอก
อืม
ไข่เค็มขาวมันก็เค็ม
กล้องโยกมาก
มือกล้องเบาหวานขึ้นมาหิวข้าว วงบินต่ำ
ปิดกี่โมง
ปิดทุ่มหนึ่ง
ลุง ไปชู่หน่อย ดู
ดูคำ
นักเรียนน่าจะเยอะเนาะ
กับข้าวไม่แพงนะ
นักเรียนเยอะไหม
มีทิชชู่ให้มีน้ำมีน้ำแข็ง
น้ำมาดื่มใช่แ
น้ำแข็งฟรีน้ำฟรี
จ็คชอบมาก
อืมเนี่ยทิชชู่
ราคาชัดเจน
เออ
นะครับ
แล้วแกคิดดูอันนี้หกอันนี้
40
60หรือ40
40 ต้อง
อันนี้ 60เอา
60 ตำหอยเชอรี่40 บาทเองจานเบอเริ่มเลย
นักศึกษาติด มาเรื่อยๆเสียงครกตำครกพูดครก
ตอนเที่ยงคือล้นเลยใช่ไหม
ไม่มีที่นั่งเลย
อืม
คือเขามาน่ะ11 โมงกว่า ไม่ได้พักเลยช่วงแรกพักแบบสับมะละกออย่างเดียว
อืม
น้องอีกคนจดออเดอร์สั่งอย่างเดียว
อ๋อ
แม่ก็ตำมาลกปกเป๊กแห้งมือ
อืมอืม
อืม พูดจาไปแล้ว แสงจ้ามากเลยตักมาเลย โอ้ยตักกล้องเรา
อาตากล้องมากินเลย
จนเจ็บ
ไปกินรอเลย
อืม เจ็บเลย
ไปเลยเดี๋ยวตามกินใหม่ เจ็บบ่ายังไม่ได้พักเลย ตามมามันไม่ได้พักเลย
ตามมาแล้วตำต่อ
อืม ดูมะนาวแบบ
มะนาวดีอะ เปลือกบาง
แป้นนะจ๊ะมะนาวแป้นอย่างนี้
อืม
ขนาดเขาจะลงไปซื้อของให้แกแกยังไม่ลงไปเองเลย
แกไม่ให้ไปหรือเปล่า
อืมกลัวจะแบบเราซื้อไม่ได้ตามที่แกต้องการไง
เออ แล้วก็คือแกไปเองแล้วก็
ใส่ใจทุกขั้นตอนอ่ะคิดดู
ต้าก็ตำ
อืมถ้าก็ต่ำโล
แทน
แม่ก็จะลงตลาด
อืมอันนี้อร่อย
อร่อยไม่อร่อยจะหมดแล้ว
นี่เป็นคนชอบข้าวโพดเนาะ
ให้ดูตอนหมูยอ
อืม เหนื่อยมาก
ตอนมาเริ่ม
แบบว่า ยังหนาแล้วก็ แกรู้ไหมหมูยออะไรที่มันใช้หมูยอน้องนิด
โอ้ ค่ะเดี๋ยวหนูเมย์ก็ขอไปกินต่อกันนะคะ
ยัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนูเมย์Channel นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ยัง
ฮะ
ยัง
มีน้ำปั่นด้วย
ครบ